ได้ คันใหญ่เลยนะฮะนอกนั้นจะเป็น 6,900 นะฮะไฮบริดใจแอนหรือ เฟดเนี่ย FELT เนี่ย นี่นะฮะ เรามาชมจักรยานแล้วก็จะได้ยินเสียงเขาเตะป้าบป้าบป้าบไปด้วยนะฮะนี่ตรงเนี้ยเป็นมวยไทยยิมนะฮะ ก็คือเอาจักรยานมาขายร่วมกับ สอนมวยไทยไปด้วยเลยนะฮะ โอ้จักรยานทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ <coughs> ยาว แล้วอันนี้เป็นอะไรฮะของใหม่เหรอ อันนี้คือของใหม่เอามาขายเป็นเสือภูเขา
ใช่
คันเท่าไหร่ครับ
4,500
4,500 เอง
ครับ
ก็คือตรงเนี้ยของใหม่
ใช่ครับ
แต่นี้จะเป็นมือสอง อันนี้จักรยานเสือภูเขา 4,500 คันละ 4,500 เองของใหม่แต่เป็นของจีน
ต่อรองได้ ใช่
มีเอาของใหม่มาให้เลือกด้วย แล้วถ้าเกิดเป็นหน้าร้านที่เป็นจักรยานพับพวกนี้ฮะ คันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้น2,000
2,000 โอ้โห 2,000 กว่าบาทนะฮะ นี่นะไอ้พวกนี้ใช่ไหมประมาณ 2,000
พับได้ไม่มีเกียร์ 1,800
พวกนี้นะ 1,800 พับได้
1,800
มีเกียร์ด้วย
1,800
ถ้าซื้อส่งถูกกว่านี้
ใช่ครับ
เอาซื้อส่งประมาณสัก5 คัน 10 คันก็ว่าไป
ใช่
อาจจะได้1,000 กว่าบาท นี่อันนี้เป็นไฮบริดปิด อันนี้เท่าไหร่นี่
9,000
9,000 อันนี้อย่างดีหน่อย
ใช่ รวมน้ำมัน
อ๋อเป็นดิสนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้รถที่ไหนนะฮะเนี่ย FELT Fed อะไรเนี่ย
เฟลของอเมริกา
เฟล ของอเมริกาแต่ว่าเอามาจากญี่ปุ่น
ใช่
นู่นอันนี้ลูกค้าเรียกเอาเชิญเลยครับ เนี่ยจักรยานพับคันละ1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท 1,800มีราคาส่งด้วยถ้าซื้อ5 คัน 10 คันเนี่ยลดเยอะเลย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าซื้อหลายคันเหรอ
ใช่ที่เอาไปแบบว่า เอาไปให้เช่าหรือเอาไปเยอะๆไปขายต่อ
ได้ราคาพิเศษ
ใช่ ก็อย่างเช่น 3,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าซื้อส่งซื้อประมาณ10 คันนั้นเหลือ 2,000 กว่าบาทเอง เนี่ยอย่างจักรยานพับเนี่ย1,000 กว่าบาทพวกนี้ อันนี้ 2,000 กว่าบาท ไปดูข้างในมีไฮบริดเป็นชี่คันละ 5,900 เองจักรยานไฮบริดใจแอนเทค นี่นะฮะก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะปัก location กับเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะฮะ1,799 บาทนะ เนี่ยตรงนี้ถนนราชพฤกษ์นะฮะ เส้นนี้มาจากรัตนาธิเบศร์นะฮะทางนี้เลี้ยวซ้ายมานี่มาจากรัตนาธิเบศร์เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ชิดซ้ายได้เลยนะฮะมาจากอันนี้ถนนราชพฤกษ์ถ้าตรงไปนู่นไปปิ่นเกล้านะฮะขึ้นสะพานไปสะพานปิ่นเกล้าถ้าตรงไปนี้ไปทางปากเกร็ดนะฮะ เนี่ยตรงไปเนี่ย แล้วก็เลี้ยวขวาไปห้าแยกปากเกร็ดได้นะนนทบุรี นะครับอยู่แค่ตรงนี้เองนะฮะ นี่นะครับ เขามียิมด้วยนะฮะ เขามียิมสอนมวยไทยด้วยสุดยอดจริงนี่นะฮะ อ๋อนี่จักรยาน3ล้อด้วยโอ้โห นี่นะครับนี่นะฮะ สอนมวยไทยด้วยนะครับแล้วก็ขายจักรยานด้วยคือเจ้าของเดียวกันเลย นะฮะ นี่นะครับ ก็คือจะมียิมนีเซียมเนี่ยสอนมวยไทยเลย ผมพาไปชม เตะกันป้าบป้าบป้าบเลยนะฮะเมื่อกี้ นี่นะฮะ นี่มีสนามมวยนะฮะ มวยไทยยิมอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จักรยานจะอยู่ทางนู้นนะครับนี่เขาเตะกันตรงนี้นะฮะปับปับปับกันตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะก็คือตรงนี้เป็นยิมมวยไทยนะฮะจะสอนมวยไทยให้ชาวต่างชาติเยอะแยะเลย นะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้สอนมวยไทย
ครับ
สอนหมดเลยทั้งคนไทยชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ฝั่งนู้นขายจักรยาน
ได้
เจ้าของเดียวกันเลย
เจ้าของเดียวกัน
โอ้โหแล้วเจ้าของเนี่ยยังไงเขาชอบมวยไทย
เขาเป็นเหมือนกับนักมวยอาชีพมาก่อน
แล้วก็ชอบจักรยานอย่างนั้นเหรอ
ใช่ แล้วตั้งชื่อร้านเดียวกันเลยเป็นจักรยานมวยไทย
โอ้ ใช่ใช่สงสัยแปลกมากจักรยานมวยไทยยิมเฮ้ยคนงง
คือมันมาทีเดียวถ้าเปลี่ยนเป็นอีกชื่อหนึ่งก็ไม่เป็นอันเดียวกัน
อ่ะ อันไหนเปิดก่อน
ผมก็ไม่แน่ใจน่าจักรยานผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะยกนี้ชื่อ
เหรอ ไม่รู้ไหนเปิดก่อน
อ่า
แต่ว่าตรงนี้มีมวยไทยด้วยก็คือรับสอนหมดเลยชาวต่างชาติ
ใช่คนไทย
ทั้งคนไทยอะไรใครอยากเป็นมวยเด็กๆหมดเลย
ได้มาได้เลยครับ ถ้าจะสอนพื้นฐานแต่ว่าอาจารย์ที่นี่เป็นนักมวยอาชีพมาก่อนทุกคนเลย
ฮะ นะฮะอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์เสร็จปุ๊บ ซ้อมมวยไทยเสร็จอยากได้จักรยานขี่ไปดูได้อีก
ได้เลย
โอ้โห
พี่ถ้าพี่ซื้อจักรยานแล้วมั้งยังฮะ
เสร็จ ฮะ
ซื้อจักรยานทั้งสองสามคันไม่ไปปั่นเล่น
เหรอซื้อจักรยานปุ๊บแล้วก็มาเรียนมวยไทยฟรีป่ะ
เออนี่ก็คุยกับ
ต้องคุยกับเฮียนะเจ้าของ
เจ้านายแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาครับลองคุยได้เลย
นะซื้อยาน2 คันมาซ้อมมวยไทยฟรีอะไรอย่างงี้หรือว่ามาเรียนมวยไทยเอาจักรยานไปขี่ฟรีอันนี้ค่อยว่ากัน
ได้สัก สองครั้งก็ได้สบายสบาย <laughs> ได้ต้องลองคอร์สตลอดชีวิตนะ
อันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนี่เดี๋ยวผมพาชมเดี๋ยวผมขอถอดครับขออนุญาตเนาะ
ได้
นี่โอ้โหนี่ นี่นะฮะผมเห็นชาวต่างชาตินี่โหเขาฟิตมากเลยนะเนี่ย
เข้าไปเที่ยวได้ครับเที่ยวได้แล้วครับ โอ้ยแข็งแรง
เหรอโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกลัวเขาจะไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวเขา
ถ่ายได้ไปได้
เก็บตัวไปต่อยมวยไทยอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รายการอะไรนะนี่มีขึ้นรายการใหญ่ๆไหมที่
ผม
นักมวยที่นี่
ก็เพิ่งขึ้นไปต่อยมาเหมือนกันนะครับ
เหรอ
อ่า
อะไร
ช่องแปด
ไทยไฟท์
ช่องแปดมวยไทยพัดดุฮะ
เหรอ
เมื่อเดือนสิงหา
เหรอ
คู่สอง
ได้แชมป์ไหมเนี่ย
เคยได้
เหรอโหคุณนี่แชมป์เลยป่ะเนี่ย
สมัยก่อน
โอ้แชมป์มวยไทยเลยป่ะ
อ่า
แล้วก็ไทยไฟท์เคยไปกันบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าผมรู้จักนี่ไฟเตอร์อ๋อไทยไฟท์ไม่เกี่ยว
เคยไปไทยไม่เคยไปแต่ไทยลาวเนี่ยนะ
เหรอ ไทยละ <laughs> ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมไปชมจักรยานเนาะอันนี้ก็เลยพามาดูนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ นี่มีเวทีด้วยนะฮะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ร้านอาหารเจ้าของเดียวกันอีกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ ร้านอาหารนี้เจ้าของเดียวกันด้วยป่ะครับ
คนละเจ้า
อันนี้คนละเจ้าเนาะก็คือเฉพาะมวยไทยกับจักรยาน นะครับเป็นนักมวยด้วยป่ะครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
นะคุณหน่วยก้านดีมากเลยเห็นเขาบอกว่าซื้อจักรยาน มาเรียนมวยไทยฟรีป่ะ
เรียนฟรีครั้งหนึ่งครับ
<laughs> อะ หรือว่ามาเรียนมวยไทยฟรีเอาจักรยานไปขี่ฟรีเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับอันนี้ล้อเล่นมาซื้อได้โอ้นี่ของร้านด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คันเท่าไหร่อย่างเงี้ย
4,500
4,500
มีรถใหม่
เฮ้ย เดี๋ยวอ่ะขอนั่งไปด้วยได้ป่ะ ไหวเปล่า ฮะเอาซ้อนเร็วซ้อนขึ้นไป อ่ะลองขึ้นไปหน่อยนี่ถ่ายคลิปอยู่แล้ว ถ่าย YouTube อยู่ อ่ะขี่โชว์หน่อยอันนี้ลูกเจ้าของปะเนี่ย
ใช่
ฮะ
หลานเจ้าของ
หลานเจ้าของอันเนี้ยโอ้ยเจ๋งเว้ย โอ้โห ไอ้จักรยานกับมวยไทยไหนเปิดก่อนอ่ะ
พร้อมๆกันครับ
พร้อมๆกันก็คือยังไงเจ้าของเนี่ยเขาเป็นนักมวย
ใช่
แล้วก็เขาชอบจักรยานด้วยเหรอเขาชอบขี่จักรยานด้วย
ใช่ ใช่
โอ้เป็นสาย healthy เลยนะทั้งต่อยมวยเก่งขี่จักรยานก็เก่ง touring มั้ง เลยเอาจักรยานมาขายด้วยโอ้โห โหนี่ซิ่งตัวขาซิ่งนะเนี่ย ฮะ นี่ขาซิ่งเลยเนี่ย ฮะขาซิ่งเลย โอ้โห โอ้ 4,500 บาทนะฮะคันนี้ต่อมาเลยขาซิ่งจริง โอ้ อะ โอ้โห เฟี้ยวจริง เนี่ยจิ๊บนี่โอ้โหจิ๊บ นี่ ทำไมมันสากๆเนี่ย ยี่ห้อมันสากงี้ ฮาร์เมอร์ นี่ช่องโฟกัสโฟวิวทีวีนะฮะกำลังถ่ายอยู่ด้วยเลย ฮะ ช่องโฟกัสเมื่อกี้ไปดูโหมวยไทยยิมนี่เจ้าของอ่ะเขาเป็นนักมวยเป็นแชมป์ด้วย
อ๋อเหรอ เอาเป็นแชมป์ด้วย
ใช่มวยไทย
อ๋อแชมป์มวยไทยชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ใช่เวทีไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้ไม่ค่อยรู้คือเขาเป็นแชมป์แล้วเขาก็มาเปิดเวทีสอนมวย
เอาเหรอ
มาเปิดยิมสอนมวยแล้วเขาชอบขี่จักรยาน
อ๋อชอบขี่จักรยานด้วย
เขาเลยขายจักรยานด้วยเลย
เขาบอกว่ามีสองสาขา
อ้าว
มีท่าอิฐด้วย
เหรอถ้าอีกด้วย
ท่าอิฐในซอยท่าอิฐ
นู่น ขาซิ่งนู่นขาซิ่งคันนู้น 4,000 กว่าบาทเองนะ
อ๋อ
นี่รถ
อ๋อนี่เป็นลูกชายเหรอ
บรรทุกใช่เป็นหลาน
อ๋อเป็นหลาน
เนี่ยอย่างเงี้ยเบนชี่คันเนี้ย 7,900 เองเสือภูเขา แต่ใจแอนกับไอ้เฟลเนี่ยเฟลของอเมริกานะ
เซลล์
6,900 เองตรงเนี้ย เป็นไฮบริด นู่นฝั่งนู้น 5,900 เอง ไฮบริดฝั่งนู้นแผนอยู่อ่ะ 5,900 เองนะโอเคเลยนะ ของเทคอ่ะเห็นไหม
แต่ตรงโน้นไฮบริดใช่ไหมไฮบริด
ไฮบริดเทคมีเยอะเลยมีเทคมีเทค มีใจแอน มีหลายยี่ห้อนะเทคก็มีเทคคันแดงนู้นก็
อ๋อมีหลาย
5,900 เองนะ
อืม
ถือว่าโอเคนะ ไม่แพง แล้วเขามีขายส่งด้วยถ้าเกิดซื้อหลายคัน 3-4 คัน 5 คันอย่างเงี้ย ลดลงอีกเยอะเลย
ก็ต้องให้ก็ราคาได้
ใช่ใช่ต่อรองกันได้พวกนี้เขาบอกต่อรองได้หมดเลย เนี่ยสีเขียวเนี่ย 5,900
โอ้สวยดี
ของใจแอน
ใจแอนนะ
แต่ถ้าเทคสีแดงเนี่ย 5,900 เทค สีแดงเนี่ยเทค แต่ถ้าสีขาวนู้น 6,900 นะ เทคสีขาวตรงนู้น คันใหญ่นู้น คันใหญ่ได้ 6,900 นี่ขาซิ่งเฮ้ยระวังรถล้มนี่เดี๋ยวเกี่ยวล้มนั่นลบลบลบ อึ๊บนี่
นี่ขี่กันมา
คันนี้ 4,900 รถแม่บ้านรถไว้สำหรับใช้ในหมู่บ้านไง3 ล้อ
ขี่ดีไหมขี่ดีไหม
โหก็ซิ่งกันโห ระวังชนนะลูก
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
ไปรอดเนี่ย
เลี้ยว
นี่เป็นหลานนะหลานของเจ้าของ
อะไรเจ้าของอ่ะเนี่ย
เมื่อกี้มีคนมาดูรถนี้ด้วยเขาจะซื้อหลายคัน เขาดู
สุดยอดเลยอ่ะ
รถแม่บ้าน เยอะนะข้างในก็เยอะรถพับเยอะเลยรถพับเนี่ย 2-3 พันเองนะ รถพับพวกรถพับทั้งหมดเนี่ย ชนจริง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 
ชนชน
ชน
ชน
ไหนแล้วไม่เอาจักรยานพับไปซิ่งมั้งเหรอ ฮะทำไมชอบคันนี้เหรอนี่ขี่จักรยาน2 ล้อได้ยังไง ฮะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วอันนี้เป็นจักรยานไว้บรรทุกนะเนี่ย อันนี้เขาไว้บรรทุก เฮ้ยโหนี่เบาะอะไรเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้หลบกัน หลบกันเดี๋ยวเอาถอยไปกันอ่ะ
หน้าเราขับสองล้อ
ไหน เบาะเท่นะ โอ้โหนี่เบาะเท่มาก อะไรเนี่ยเบาะเป็นอย่างนี้ นี่มันรถ chopper ชัดๆเลยเนี่ย ฮะนี่มันรถ chopper ชัดเลยเนี่ย ฮะ นี่สวยนี่โอ้โหนี่มันรถ เหมือนรถ chopper เลยเนี่ย ฮะ สำหรับเด็กนะ
อ้าว คนขึ้นรถบรรทุก
บรรทุกแล้วนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งแล้วเลี้ยวไปลองดูซิ
นั่งเลยไปไหนอะครับ
ไป ใส่ผักไปขายได้เลยเนี่ย ฮะ โอ้โหนี่คันนี้ 4,500 เองนะ นี่นะฮะ
ใจเลยเจอรถคันนี้